ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สามหกเก้า กรุณา หมายถึง สภาพธรรมะที่ยังความทุกข์ของบุคคลอื่นให้หมดไป ชมรมบ้านธรรมะมสพ การฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมบ่อยๆเนืองๆ ทำให้เข้าใจมากขึ้น เป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้มีการงดเว้นจากทุจริตประการต่างๆด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง พร้อมทั้งสะสมความดี สะสมเหตุที่ดียิ่งขึ้น เป็นไปเพื่อกำจัดขัดเกลาละคลายกิเลสของตนเอง ซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ไม่ใช่ความเป็นตัวตนที่จะไปทำด้วยความต้องการ แต่เป็นความดีที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่กรุณาก็เป็นธรรมะฝ่ายดีประการหนึ่ง หมายถึงความสงสาร เมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ ได้รับความลำบาก แล้วมีการช่วยเหลือ ประสงค์จะช่วยบุคคลอื่นให้พ้นจากความทุกข์ ขณะนั้นเป็นกุศลจิตที่ประกอบด้วยกรุณา ดังข้อความจากพระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณีเล่มที่หนึ่ง ภาคหนึ่ง หน้าที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า ดังนี้ว่าธรรมะที่ชื่อว่ากรุณา เพราะอัตถะว่าย่อมกระทำหทัยของสาธุชนทั้งหลายให้หวั่นไหว ในเพราะคนอื่นมีทุกข์ อีกอย่างหนึ่งชื่อว่ากรุณา เพราะอัตถะว่าย่อมบำบัดหรือย่อมเบียดเบียน ซึ่งความทุกข์ของผู้อื่น คือ ย่อมยังทุกข์ของผู้อื่นให้พินาศไปดังนั้นเพื่อความเข้าใจพระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ด้วยพระมหากรุณาของพระองค์ ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพขอเสนอคำว่ากรุณา หมายถึงสภาพธรรมะที่ยังความทุกข์ของบุคคลอื่นให้หมดไปเป็นสภาพธรรมะที่ดีงามประการหนึ่งที่ย่อมบำบัดหรือย่อมเบียดเบียนทุกข์ของผู้อื่น กล่าวคือย่อมทำทุกข์ของผู้อื่นให้หมดไป เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ในที่นี้จะขอกล่าวถึงบุคคลผู้ทรงมีกรุณายิ่งกว่าผู้ใด คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความกรุณาของพระองค์เรียกว่าพระมหากรุณา พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาต่อสัตว์โลกเป็นอย่างยิ่ง โดยคำว่า พระมหากรุณานั้นแสดงถึงความประพฤติเป็นไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะที่มีจริงทุกอย่างตรงตามความเป็นจริง ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบริสุทธิ์ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้ว พระบารมีคุณความดีที่พระองค์ได้ทรงสะสม อบรมมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่เป็นพระโพธิสัตว์นั้น ไม่ใช่เพื่อประโยชน์เฉพาะพระองค์ แต่เพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกซึ่งเต็มไปด้วยกิเลส อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทุกประการ จึงทรงแสดงพระธรรมประกาศความจริงเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ด้วยพระหฤทัยที่ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา โดยที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ข้อความในปรมัตถทีปนีอัตถกถาขุททกนิกาย อิติวุตกะวิตกสูตร แสดงถึงพระมหากรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้คือ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นว่า เราข้ามแล้ว โลกยังไม่ข้าม เราพ้นแล้ว โลกยังไม่พ้น เราฝึกแล้ว โลกยังไม่ฝึก เราสงบแล้ว โลกยังไม่สงบ เราปลอดโปร่งแล้ว โลกยังไม่ปลอดโปร่ง เราดับกิเลสแล้ว โลกยังไม่ดับกิเลส เราข้ามแล้ว เพื่อให้โลกข้ามบ้าง เราพ้นแล้ว เพื่อให้โลกพ้นบ้าง เราฝึกแล้ว เพื่อให้โลกฝึกบ้าง เราสงบแล้ว เพื่อให้โลกสงบบ้าง เราปลอดโปร่งแล้ว เพื่อให้โลกปลอดโปร่งบ้าง เราปรินิพพานแล้ว เพื่อให้ผู้อื่นปรินิพพานบ้าง ดังนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้ประเสริฐที่สุดในโลก กว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้นั้น ทรงบำเพ็ญพระบารมี หรือคุณความดีที่จะทำให้ถึงฝั่งของการดับกิเลส ในฐานะของพระมหาสัตว์มาตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัป ซึ่งเป็นเวลาที่นานมาก เมื่อได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงมีพระมหากรุณาที่จะเกื้อกูลสัตว์โลก ด้วยการทรงแสดงพระธรรมให้ได้เข้าใจความจริง พระมหากรุณาคุณของพระองค์ที่มีต่อสัตว์โลก คือทรงแสดงพระธรรมให้สัตว์โลกได้เข้าใจตามความเป็นจริง จากที่สัตว์โลกเคยเป็นผู้มากไปด้วยกิเลสประการต่างๆ ก็สามารถที่จะขัดเกลากิเลสและดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น ด้วยปัญญาอันเกิดจากการได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง จึงเห็นได้ว่าพระบารมีทั้งหมดที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมา ก็เพื่อที่จะอุปการะเกื้อกูลแก่สัตว์โลก พระองค์จึงมีวาจาสัจจะมีคำจริง ทรงแสดงความจริง เพื่อให้สัตว์โลกผู้ที่ตั้งใจฟังเข้าใจความจริง พระธรรมแต่ละคำมีค่า เพราะทำให้ผู้ได้ฟังรู้ความจริง จากที่เคยถูกปกปิดหุ้มห่อด้วยความไม่รู้มานานแต่นาน ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้จะเห็นพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ด้วยพระปัญญาที่สามารถแทงตลอดความจริงของสภาพธรรม ซึ่งคนไม่สามารถ จะรู้ได้ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม เมื่อทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงพิจารณาว่าสัตว์โลกมากไปด้วยความไม่รู้และกิเลสทั้งหลาย ถ้าไม่มีผู้อุปการะเกื้อกูลด้วยการแสดงความจริง ไม่มีทางที่ความเข้าใจถูกเห็นถูกจะเกิดขึ้นเป็นไปได้เลย พระองค์จึงทรงมีพระมหากรุณาเกื้อกูลด้วยการทรงแสดงพระธรรม ทำให้ได้เห็นพระมหากรุณาของพระองค์ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ไกลแสนไกล แต่ว่าได้สะสมเหตุที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ได้รับประโยชน์จากพระธรรม ก็มีพระมหากรุณาที่จะเสด็จไปแสดงพระธรรม โดยที่ไม่คำนึงว่าบุคคลนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหน เมื่อพระองค์สามารถจะช่วยให้เขาพ้นจากความมืดสนิทและกรงกิเลสของสังสารวัฏได้ ก็ทรงมีพระมหากรุณาที่จะทรงแสดงพระธรรม ซึ่งเป็นกิจของพระองค์ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่เข้าใจพระธรรม ย่อมจะซาบซึ้งในพระมหากรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเป็นผู้ที่มั่นคงที่จะรู้ว่า กว่าพระองค์จะทรงตรัสรู้ความจริง ต้องบำเพ็ญพระบารมีมากกว่าบุคคลอื่น และเมื่อได้ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ทรงพระมหากรุณาแสดงพระธรรม ซึ่งพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น ก็สืบทอดเรื่อยมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยจนถึงยุคนี้สมัยนี้ เป็นเหตุให้บุคคลผู้ที่ได้สะสมบุญมาแล้ว มีโอกาสที่จะได้ฟังและสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกต่อไป บุคคลผู้ที่ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ด้วยความเคารพรอบคอบ ก็ย่อมจะได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ตามกำลังปัญญาของตนเอง ซึ่งเป็นการยากมากที่จะได้ฟัง และยากที่จะเข้าใจ แต่สามารถที่จะเข้าใจได้ พระธรรมแต่ละคำซึ่งเกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์นั้น ควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเริ่มฟังเริ่มศึกษา ความรู้ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ ความเข้าใจถูกเห็นถูกก็จะเป็นเครื่องอุปการะ เกื้อกูลให้คุณความดีประการต่างๆ เจริญขึ้นในชีวิตประจำวัน สะสมเป็นเหตุที่ดีเป็นที่พึ่งต่อไป ที่สำคัญยุคนี้สมัยนี้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ยังมีอยู่ครบถ้วนที่จะทำให้แต่ละคนได้ศึกษาได้เข้าใจถูกต้อง ล้วนแต่เป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงด้วยพระองค์เอง จากการที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ความจริง ไม่ใช่คำของบุคคลอื่น บุคคลใดเลยทั้งสิ้น จึงเป็นโอกาสที่สำคัญที่แต่ละคนจะได้ฟังได้ศึกษา สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก เพราะเหตุว่าจะเข้าใจถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็ต่อเมื่อได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง มีความเข้าใจถูกเห็นถูก ในแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดง ซึ่งเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลโดยตลอด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ กรุณาหมายถึงสภาพธรรมะที่ยังความทุกข์ของบุคคลอื่นให้หมดไป ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก